เกิดที่ต่อขึ้นมาสูงๆนะครับแล้วก็มีฝาปิดเพื่อวางกระถางบัวหน้าเจ้าแม่นงสาวก็คิดว่าคงเอาไว้ปลูกบัวไว้บูชาอะไรต่างๆนะครับ หน้าจุดที่เป็นเทเลสตรงนั้น ก็จะมีร่องรอยที่เป็นลักษณะของรอยเท้าเดิมเนี่ยก็แต่ที่จริงก็ค่อนข้างจะเลอะเลือนแต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เราถ่ายรูปไปแล้วนะครับ จุดที่คุณภาวนา ปรากฏนั่ง จุดสุดท้ายหรือรอยเท้าสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ห่างจากขอบประมาณสามสิบเซนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พอเราดูระยะเนี่ยจากสามระยะสามสิบเซนนะครับแล้วเราก็พอสูบน้ำออกเราไปดูที่บ่อเกลอะที่ขึ้นมาเนี่ยมีฝาท่อกลมๆฝาท่อมีลักษณะของการเคลื่อนตัวจากซ้ายไปขวานะครับ ที่เราดูว่ามีการเคลื่อนตัวจากซ้ายไปขวาก็เนื่องจากว่าที่บ่อเกลอะเนี่ย จะมีตะไคร่นะครับบนฝาเนี่ยจะมีตะไคร่ลักษณะเหมือนมือจับ นะครับด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย แล้วก็บ่อแล้วฝาก็เลื่อนไป พอเรามาประเมินในเรื่องของความสูงของคุณภาวนาซึ่งสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็จากเทเลสเนี่ยไปถึงบ่อเกลอะเนี่ยระยะแนวราบเนี่ยเมตรยี่สิบแต่ถ้าระยะแนวเฉียงซึ่งเพราะว่ามันจะต่ำกว่าลงไปอีกสักนิดหน่อยก็ประมาณเมตรสามสิบ ก็ดูแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ก็พอดีช่วงตัวของคุณภาวนาเนี่ยตกลงไปแล้วไปกระแทกถังพอดีแล้วมือก็จับ สิ่งที่เรา วินิจฉัยต่อมานะครับก็ประกอบกับ ผลที่เราได้จากการตรวจของแพทย์เนี่ย คือมือซ้ายมือขวาเนี่ยไปถลายบนฝาถังจริงนะครับเราคิดว่างั้นเพราะว่าขี้ตะไคร่เป็นตัวบอก แต่ว่ารอยใต้เหงือกเนี่ยมันจะเป็นรอยกระทบซึ่งเป็นการกระทบค่อนข้างแรงนะครับตรงนี้เนี่ยคิดว่าพอลงไปเนี่ยมือซ้ายมือขวาไถไปบนฝาถัง ขอบถังเนี่ยโดนเข้าที่กับขอบเหงือกนะครับซึ่งมีรอยฟกช้ำซึ่งก็เป็นมีความสัมพันธ์ระหว่างความสูงนะครับแล้วก็ ลักษณะบาดแผลรอยกระแทกเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ
ทันทีที่น้ำจากบ่อแห้งลง ข้อสงสัยต่างๆก็เริ่มกระจ่างชัดขึ้น เมื่อถังวางบัวโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ถังวางบัวดังกล่าวถูกจัดวางในตำแหน่งห่างจากจุดริมบ่อน้ำที่คาดว่าจะตกลงไปในแนวระนาบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เมื่อผู้ตายลงไปในแนวดิ่ง จะทำให้มีระยะห่างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ผู้ตายสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร เมื่อตกลงไปก็ทำให้ร่างถลายลงไปฟาดกับขอบถังวางบัวในลักษณะคว่ำหน้า มือทั้งสองข้างไปสัมผัสกับฝาครอบถังวางบัว ซึ่งมีรอยปรากฏชัด ขณะที่ปากไปกระแทกขอบถังวางบัวสอดคล้องกับบาดแผลที่พบบริเวณเหงือกส่วนบาดแผลที่ใบหน้าโดยเฉพาะที่แก้มซ้ายซึ่งเป็นรอยโค้งเกิดจากการกระแทกเข้ากับไม้อัดบวมน้ำจนม้วนตัวรูปร่างทรงกระบอกขนาดกว้าง สามสิบห้า เซนติเมตรยาว หกสิบเอ็ด เซนติเมตรส่วนโค้งที่ม้วนแล้ว สิบ เซนติเมตรซึ่งพบตกอยู่ใกล้กับถังวางบัวดังกล่าวนี้เมื่อนำส่วนโค้งของไม้อัดไปเปรียบเทียบกับบาดแผลที่พบที่แก้มซ้ายปรากฏว่าสอดคล้องกันขณะที่ผนังบ่อซึ่งเป็นส่วนฐานของรูปปั้นเจ้าแม่นมสาวบริเวณใกล้เคียงกับถังวางบัวมีรอยมือสัมผัสปรากฏอยู่ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าร่องรอยที่พบน่าจะเกิดจากหลังเกิดเหตุผู้เสียชีวิตพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อแต่ไม่เป็นผลสำเร็จสอดคล้องกับบาดแผลที่พบตามร่างกายที่เป็นจุดถลอกขณะที่การตรวจสอบหลอดลมไม่พบฟองอากาศแสดงว่าผู้เสียชีวิตจมน้ำภายหลังจากตกลงไปในบ่อจึงทำให้น้ำเข้าไปขังในปอดทันทีจะต่างจากการถูกจับกดน้ำเพราะจะมีฟองอากาศปรากฏในหลอดลมจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบที่ระเบียงบ้านมีรอยเท้าที่มีฝุ่นเข้ามาเกาะอยู่เพราะอยู่ใกล้กับถนนพลตำรวจโทจรัมพรได้สั่งตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานนำรองเท้าสีชมพูเบอร์สี่ของผู้เสียชีวิตมาเปรียบเทียบพบว่าตรงกันขณะที่บริเวณอื่นๆของบ้านไม่พบร่องรอยอื่นใดอีกหมายความว่าขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตอยู่ในบริเวณนั้นตามลำพังในมือของผู้เสียชีวิตถือกระจาดให้อาหารปลาซึ่งมีรอยแตกเสียหายเพราะการบีบกำมือของผู้เสียชีวิตสันนิษฐานได้ว่าขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตน่าจะถือกระจาดใส่อาหารปลามาให้อาหารปลาโดยได้นั่งยองๆบริเวณขอบบ่อเสร็จแล้วก็ได้ลุกขึ้นยืนในท่าขาชิดทันทีทำให้ร่างกายขาดการสมดุลซึ่งเราพบรอยเท้าที่บริเวณขอบบ่อจุดที่ผู้เสียชีวิตตกลงไปซึ่งรอยเท้าดูจากแรงกดทับมีลักษณะโน้มตัวไปข้างหน้าจึงทำให้แรงกดไปอยู่ที่บริเวณนิ้วเท้ามากกว่าส้นเท้าแพทย์ระบุว่าเป็นปกติที่อาจจะทำให้เกิดอาการหน้ามืดจึงตกลงไปในบ่อโดยขณะนั้นผู้เสียชีวิตอาจมีสติอยู่แต่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
คือวันที่ไปตรวจที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าบริเวณนั้นนะอยู่ค่อนข้างจะใกล้กับถนนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ตรวจพิสูจน์หลักฐานของเราเนี่ยก็บ้านก็อยู่ย่านนั้นก็รู้ว่าแถวนั้นก็มีฝุ่นแต่เวลาไปดูเนี่ยร่องรอยเนี่ยเราจะเจอแต่ร่องรอยเท้าที่เป็นลักษณะ น่าจะเท่ากับรอยเท้าของผู้ตายซึ่งเราได้รองเท้าสีชมพูที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยมาเทียบก็ได้ขนาดเดียวกัน แล้วก็รอยอื่นๆเนี่ยเราก็จะไม่ไม่พบนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าสมมติเกิดมีการต่อสู้แล้วก็ตกลงไปในน้ำเนี่ย ลักษณะของ น้ำหรือฟองอากาศที่เข้าไปอยู่ในหลอดลมเนี่ยมันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะลักษณะเนี่ยคืออย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่า ลักษณะของจมน้ำจมลงไปทีเดียวโดยไม่โผล่ขึ้นมาเพราะนั้นมันก็จะไม่มีฟองอากาศอยู่ในในหลอดลมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำร้ายแล้วก็ทุรนทุรายก่อนที่จะจมเนี่ยก็ไม่มีสิ่งบ่งชี้แล้วก็ร่องรอยการทำร้ายที่บอกว่าบาดแผลบนร่างกายบนใบหน้าอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่ไม่ใช่เกิดจากการทำร้ายไม่ใช่เกิดจากถูกของแข็งตีหรืออย่างไรแต่บริเวณที่แก้มที่ว่าเราสามารถที่จะเจอวัสดุ ทรงกระบอกโค้งๆเนี่ยนะครับมันก็รอยเข้ากับรอยที่แก้มพอดีนะครับคือลักษณะที่เกิดเหตุอันนี้เป็นลักษณะที่เกิดเหตุซึ่งถ่ายไว้ก่อนที่เราจะสูบน้ำออกลักษณะเหลืองๆเนี่ยก็คือบ่อเกลอะที่ต่อเป็นชั้นๆขึ้นมาแต่วันช่วงเวลาวันเวลาเกิดเหตุ บ่อเนี่ยอยู่ใต้น้ำมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าอยู่ใกล้กับขอบบ่อนะครับอันนี้บริเวณนี้ก็เป็นจุดที่รองเท้าอยู่อันนี้บริเวณเจ้าแม่นมสาวนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เราสันนิษฐานว่าคุณภาวนาเนี่ยนะครับมานั่งยองๆแล้วก็เลี้ยงปลาอยู่ขอบบ่อนะครับ ครับหลังจากที่เราสูบน้ำออกแล้วเนี่ยนะครับบริเวณบริเวณที่ชี้ตรงนี้นะครับก็คือบริเวณที่เอารองเท้ามาวางทาบเราจะเห็นรอยรองเท้าเนี่ยนะครับจะมีรอยเน้นมาข้างหน้านะครับใกล้กับขอบบ่อซึ่งห่างประมาณสามสิบเซนเองนะครับซึ่งก็ถือว่ามินเมมากนะครับ ซึ่งเวลาเราวัดระยะไปเนี่ยนะครับระยะตามแนวราบเนี่ยไปถึงถังเนี่ยเมตรยี่สิบ แล้ววัดตามแนวเฉียงลงมาเพราะว่าถังลงไปลึกนะครับประมาณเมตรสามสิบนะครับ ซึ่งเมื่อเรามาประเมินกับความสูงของคุณภาวนาเนี่ยซึ่งมีความสูงประมาณเมตรเมตรห้าสิบหกนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ยสามารถจะก่อให้เกิดร่องรอยบนนี้ได้นะครับร่องรอยอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือลักษณะพอลงไปเนี่ยมือเนี่ยค้ำ อันนี้เป็นลักษณะตะไคร่นะครับที่หลุดลอกออกไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นลักษณะตะไคร่ที่หลุดลอกออกไปนะครับ อันนี้เราจะดูฝาขอบถังเนี่ยนะครับไม่มีขี้ตะไคร่เพราะนั้นแสดงว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝาเนี่ยปิดสนิทอยู่บนนี้นะครับแล้วตรงจุดนี้เป็นจุดที่สันนิษฐานว่าเกิดจาก บริเวณเหงือกเนี่ยไปกระแทกกับขอบนี้ในขณะที่มือซ้ายมือขวาเนี่ยนะครับ จับตรงนี้จับตรงนี้นะครับ คือจากที่เราดูในในบริเวณที่เป็นเทเรสที่ตั้งเจ้าแม่นมสาวเนี่ย จะมีรอยรองเท้านะครับอยู่หมิ่นค่อนข้างจะหมิ่นนะครับแล้วก็ส้นเท้าเนี่ยชิดกัน นะครับเท้าขวาเนี่ยล้ำไปข้างหน้านิดนึงห่างจากเท้าซ้ายประมาณสิบเซนคือเยื้องๆกันนิดนึงแต่ว่า รอยที่ชัดก็คือรอยด้านหน้าคือลักษณะเหมือนเวลารอยกดเนี่ยด้านหน้าจะมีลักษณะคือมีชัดเจนในลักษณะของมีรอย กดชัดนะครับถึงแม้จะเป็นพื้นปูนแต่มีฝุ่นแต่ว่าลักษณะความแตกต่างของความเข้มของฝุ่นตรงส้นเท้ากับหัวเท้าเนี่ยมันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าก็สันนิษฐานร่วมกันจับกับพนักงานสอบสวนด้วยแล้วก็เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานด้วยแล้วก็คุยกับแพทย์วันนั้นผมก็เชิญแพทย์นิติเวชไปด้วย ก็มีความเป็นไปได้ว่าระหว่างนั่งยองๆครับเพื่อให้อาหารปลาเพราะว่า มีถาดให้อาหารปลารออยู่ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ย ปกติก็จะมีการไปให้อาหารปลาเล็กๆก็มีถาดเล็กๆไป อาจจะนั่งยองๆแล้วพอลักษณะจะลุกขึ้นเนี่ย นะครับจากพยาธิสภาพของร่างกายเช่นหัวใจก็มีหลอดเลือดก็ตีบอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นโรคที่ในอดีตนะครับแล้วก็เส้นเลือดสมองเนี่ยก็มีการหนาตัวแล้วก็มีอาการไม่ปกติมีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะหน้ามืดแม้แต่ระดับคนทั่วๆไปเนี่ยนั่งยองๆเวลาจะลุกเร็วๆเนี่ยมีโอกาสหน้ามืดแต่พอดีเนี่ยยืนอยู่ใกล้ขอบบ่อมากแล้วไม่มีผนังแล้วก็ไม่มีรั้วอะไรกั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ หัวทิ่มลงไปได้นะขมำเขาเรียกว่าหน้าขมำลงไปได้เพราะฉะนั้นการขมำลงไปก็ระยะมือซ้ายระยะมือขวาแล้วก็ระยะที่ปากที่ไปแทกกับขอบบ่อเนี่ย เป็นระยะที่มีความสัมพันธ์กัน คือเราเองเนี่ยเราบอกว่าเวลาเราเจอพยานหลักฐานลักษณะอย่างนี้นะครับเรายังไม่ด่วนสรุป นะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ก่อนที่จะไปในที่เกิดเหตุผมก็จะไปประชุมพนักงานสอบสวนนะครับเรามีการสอบพยานเอาวงจรปิดมาดูบุคคลที่ต้องสงสัยนะครับอย่างอย่างที่เขาบอกว่าสามีเนี่ย น่าจะมีส่วนหรือไม่อย่างไรเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบถิ่นที่อยู่เพราะวันนั้นเนี่ยสามีบอกว่าไปอีกที่หนึ่งนะครับไปอีกอำเภอหนึ่งซึ่งเราก็ไปตรวจวงจรปิดหน้าสถานที่ที่เขาไปแล้วก็พบเห็นเพราะนั้นฝ่ายสืบสวนก็เอาข้อมูลมาฝ่ายสอบสวนก็ไปสอบสวนบุคคลพยานแวดล้อมนะครับที่ข้างเคียงว่าไม่เห็นมีบุคคลหรือคนอื่นเนี่ยเข้ามานะครับลักษณะร่องรอยการรื้อค้นอะไรต่างๆที่ว่าอาจจะเกิดจากการประทุษร้ายนะครับหรือพยายามที่จะชิงทรัพย์อะไรก็ไม่มีนะครับตรงนี้เราเอาหลักฐานพยานหลักฐานต่างๆมารวมกันเนี่ย ประการแรกเราคงเราเลยชี้ว่านะครับ ไม่ได้เกิดจาก การทำร้าย นะครับ
ประวัติของผู้เสียชีวิตป่วยด้วยโรคประจำตัวหลายโรคทั้งความดันและเบาหวานต้องรับประทานยาอยู่เป็นประจำซึ่งข้อมูลนี้สอดคล้องกับผลการตรวจสภาพร่างกายของผู้เสียชีวิตซึ่งพบว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจตายบางจุดหลอดเลือดหัวใจตีบอีกทั้งเส้นเลือดฐานสมองมีอาการตีบกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ด้วยหลักฐานที่ปรากฏตำรวจจึงให้น้ำหนักการเสียชีวิตของดาราเจ้าของฉายาไข่มุกเอเชียผู้นี้ว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุไม่ใช่ถูกฆาตกรรม
ในที่สุดการตายของคุณภาวนาชนะจิต ก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าเกิดจากอุบัติเหตุ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เชิญมาพบกับการคลี่ปมปริศนาในตอนต่อไป ในวันเสาร์หน้าเวลา ห้าทุ่มถึง ห้าทุ่มครึ่ง วันนี้สวัสดีครับ